สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน ตอนนี้สาวหมีอยู่สวนลิ้นจี่พี่น้อง มื้อนี้นะเฮามาสวนลิ้นจี่เนาะ พอดีพาทางน้องโหน่งน้องโตเกียวมาหลิ้นสวนลิ้นจี่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังเพลิดเพลิน กำลังออนซอนกับลิ้นจี่เลย ป้าพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย ดกดก แล้วก็หน่วยใหญ่พี่น้อง ถือว่าสมบูรณ์เลยสวนนี้ค่ะ เพิ่นกำลังเก็บสิเตรียมเอาไปส่งพี่น้อง มีคนสั่งเพิ่นก็เอาไปส่งเด้ บัดนี้สาวหมีสิพาไปเลาะเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าลิ้นจี่เพิ่นนะดกส่ำใดเนาะ
จ้า พ่อแม่พี่น้อง
วันนี้น้อง
มีมาเที่ยวสวนลิ้นจี่ครับ อยากนอนพี่น้อง แต่บ่นอน บ่ยอมนอนนี่
อยากนอนไม่ยอมนอน น้องมิวอยากเก็บลิ้นจี่หรือเปล่าเนาะ
เก็บลิ้นจี่ครับ
เก็บลิ้นจี่ครับ ไป สาวหมีก็สิพาพี่น้องเนาะมาเลาะเบิ่งลิ้นจี่ พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย เยอะมาก ผู้ ต้นก็บ่ได้สูงแฮงพี่น้อง เบิ่งหมาก ออกห้อยตับซาบอยู่ เพิ่นนั่นแต่งกิ่งเป็นพี่น้อง แต่งกิ่งได้เนาะ ต้นเพิ่นโป่ง รับแสงแดดได้ดีเนาะ หน่วยเพิ่นก็ออกหลาย คักขนาดเลย ตอนนี้น้องโหน่งกับน้องโตเกียวก็กำลังเอาลิ้นจี่ไปให้เพิ่นสั่งเบิ่งพี่น้อง น้องเพิ่นหักไปให้เพิ่นก็ประมาณ 2 โล ให้เพิ่นสั่งให้ ป้า พี่น้องเบิ่งนี่ คักขนาด ลิ้นจี่ ดกขนาด โอ้ สาวหมีก็กินไปหลายแล้วพี่น้อง ซิมหลายลูกแล้ว ออนซอนเด้พี่น้องเอ้ย คักขนาด ตอนนี้รถก็เริ่มมากึบกับกึบกับแล้วพี่น้อง มีแบบรถเพิ่นมารับซื้อในสวนเลยเนาะ กินลิ้นจี่หลายจนแฮดคอพี่น้องตอนนี้ เพิ่นก็ให้ซิมไม่อั้นเลย พี่น้อง คักขนาด ว้าว พี่น้องต้นนี้ เจ้าของสวนเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิเก็บส่งตลาดไทพี่น้อง เพิ่นมีออเดอร์มาจากตลาดไทเนาะ พี่น้องลองชิมอีกก่อน แซ่บ เข้ามาในพี่น้อง ลูกใหญ่ขนาด โอ้ ทางเทิงเต็มเลย ห้อยอยู่ต่ำๆ ก็มีพี่น้องเบิ่ง ป้า ป้า ไปสั่งมาหลายแท้นี่ผู้ พี่น้อง สาวมีย่างยังบ่ทันทั่วซ้ำ ลูกนี้แดงมาก พี่น้อง แดงขนาดหน่วยนี้ เลาะมาทางพี้อีกพี่น้อง ทางกลางก็ออก เพิ่นแต่งอันกลางต้นเพิ่นหั้นนะพี่น้อง ให้เพิ่นออกข้างเนาะ เพิ่นรับแสงแดดได้ดีเนาะ เพิ่นละเป็นหมาก นี่ ป้า พี่น้อง คักขนาด ลูกใหญ่มาก <coughs> ย่างมาเบิ่งโซนนี้พี่น้องบัดนี้ อื้อหือ โอ้ หลายคักหลายแน่ ออนซอนเด้พี่น้อง เป็นพัว เป็นพัวอยู่ แต่ว่าต้นนี้ยังบ่อยากสุกคักพี่น้อง ยังอยากเขียวอยู่ อื้อหือ อยากได้จักต้นเด้ ไปตั้งไว้อยู่บ้านอยู่เซโนพี่น้อง ป้า ส่ำสิเลาะเลยพี่น้อง อื้อหือ ลูกใหญ่ๆ เลย ตอนนี้สาวมีกามาอีกสวนหนึ่งพี่น้อง เมื่อกี้นี่แว่สวนนั้นหา ซื้อ 2 โลพี่น้อง ก็เลยมาแว่อีกสวนหนึ่งเนาะ ตอนนี้น้องโตเกียวกับน้องโหน่งกำลังสั่งเพิ่น ฮะ เพิ่นมัดให้ละ
นี่พี่น้อง ลิ้นจี่สดๆ จากสวน
ป้า กินแล้วบ่ละ
อิ่มแล้ว
หน่วยใหญ่ขนาด
อิ่มจนบ่อยากซื้อว่ะ
อ่ะ หล่นแล้ว
หมายความว่าจังได
ห่านเอ้ยลงมาน้ำหลังยังบ่ได้ซิมเลย อ่ะ น้องโหน่ง พาเอ้ยไปซิมมึงดู
โอเค
เอ้ยขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยหนึ่ง
โอเคค่ะ เอาไปเลยไม่ได้ว่าอะไร
จ้า
ลองชิมดูต้นนี้ หน่วยใหญ่
ป้า หน่วยใหญ่ขนาดเลย
เก็บให้เอ้ยนางก่อน
มาให้เอ้ยซิมมึงเนาะ
ถ้าอยู่บนบ้านอะใส่ถุง แต่อันนี้ก็คืออาทิตย์ละสอง
จ้าเอ <laughs> ไปะ มานี่
พรีเซนเตอร์ก็เมาแต่ซิม
จ้า
คักแฮงพี่น้องเบิ่ง
คัก ต้นกะ
เอา เอา บ่เห็นลิ้นจี่เกือบเหยียบ
เพิ่นแต่งกิ่งคักเนาะ ต้นหั่นนะ ต้นเพิ่นออกทางข้าง เพิ่นแตกกิ่งคักขนาด พี่น้องอยู่เทิงพู้น
เอาไปกินส้มได้เด้อ
ต้องขึ้นบันได ขึ้นบันไดไปนี่เปล่าเนาะ
อันนี้ของเอ้ยนางพี่น้อง
จ่ายหรือยัง
ยัง
ยังบ่ 2 โลอะพี่ พี่ ทางนี้
เท่าไหร่
2 โล
2 โลเมื่อกี้ มะม่วงแก้วพี่น้องเอ้ยผู้
เอามากินส้มค่ะอุ้ย2 โล200นี่ เอาเก็บลิ้นจี่เพิ่มบ่ได้บ่
เออ
เนาะเนาะเนาะไปไหนแล้วไปไหนแล้วใครจะซื้อน่ะ
ไปขึ้นรถแล้วอุ้มลูกน้อยอยู่เทิงผู้
เก็บลิ้นจี่เพิ่มไม่ได้เหรอ
เก็บเอาเลยน้อง
อุ้ยเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วเงินมาไม่พอนะคะหมานหมานหมานค่ะ
เก็บเอาเลยละเก็บเอาเลย <laughs> เอาเก็บเพิ่มเลยละ
เก็บเก็บ
นุ้ยมาฮักเลยไอ้จีอันถ่ายเจ้าเก็บเก็บทางใด
เอาถึงต้นนี้
เก็บเพิ่มอีกสัก
ละ
เนี่ย
หน่อยก็พอแล้วเพราะ 2 โลก็106อีกแค่40
หน่วยใหญ่
บาทแล้วหักไปเพิ่มเลย
อีก 40 บาท อีก40 บาท นุ้ยเอาทางใดละ
เพิ่มเลย
ทางนี้จ้า
เอออย่าหลงต้นเก็บเด้อยันเอามือเรามาสิมาส้มคิดกันเนี่ย
โอ้ทางนี้ ฮันเด
อ๋อชิมต้นไหนเก็บต้นนั้นนะคะ
อย่าลงต้นเด้อเพิ่นว่า ลืมแล้ว
มาชิมทางนี้นะคะต้นนั้น
เอาให้เพื่อนพาไปละให้เพื่อนพาไปมาพี่ โอ้ต้นนี้
โอ้ตาย
นี่นุ้ย
โอ้
หน่วยใหญ่ขนาดผู้เพิ่นอันเน่งอันนั้นนะ
ถึงไหมนี่ถึงไหมนี่
เพิ่นเน่งลงมาว่าซั่น
ถึงไหมนี่ถึงไหมนี่
<laughs> เพิ่นโน้มลงมาให้พุ่นน่ะ
เป็นคนเตี้ยซะด้วย
ถึงไหมนี่ ถึงไหมมันอยู่ไหน
ว้ายไม่ถึงเหรอ
มันอยู่ไหนถึงไหม นี่ไง
แถมแถมแถม ถ้าเกินก็แถมให้เลย
ต้นนั้นหวานต้นนั้นหวานไปต้นหวานไหนหวาน
ฮะ
มันหล่น
โอ้
ต้นนี้หวาน
น้องโตเกียวเอิ้นหาว่าต้นนี้พี่น้องนำมาปะนี่
ต้นนี้หวานพี่น้องนี่
โอ้ยคนสิบเนาะ
โอ้
หวานแน่นะพรุ่งนี้จะได้เก็บแล้วนะ
เฮามองข้ามเนาะ
ลูกน้อยนะตัวเทิงน่ะ
หวาน หวานใช่ไหมพรุ่งนี้จะได้เก็บ
<laughs>
นี่ ลูกใหญ่ๆอ่ะ
อืม
นี่
โอ้ยเนาะอยากมานอนอยู่อันกองต้นลิ้นจี่นี่เด้
เป่าต้นลิ้นจี่ให้เราอ่ะ
อืม
มานอนเฝ้าเหรอ
หับอยู่บ่เอื้อยคนเฝ้าให้
ตื่นเช้ามา
มีแล้ว
<laughs>
ลิ้นจี่เบิด
ไงเนี่ยไงเฝ้าอยู่เนี่ยเสื้อสีชมพูน่ะเฝ้าอยู่
เสื้อสีชมพูทำหน้าที่แล้ว
แต่ก่อนน่ะเฝ้านกวันนี้เอามาไว้เฝ้าลิ้นจี่
จ้า <laughs> หืมเกินแล้วล่ะล่ะเอ้ย
ไปได้แล้ว
พอแล้วเพิ่นแถมให้เลยเนาะเจ้าของสวนใจดี
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณหลายๆจ้าพี่เดี๋ยวจังโทรหาเด้อ
จ้า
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 ไป
คือง้อแต่เพื่อนผู้ใส่เสื้อแขนสั้นอะยังเพิ่นสั้น
จ้า <laughs> โอ้
ยังที่ขวดบ้องเลยนะ นี่ไง เฝ้าสวน
โอ้นี่เลยคนเฝ้า
โอ้ย
บึ้ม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  เต็มไม้เต็มมือแล้วน้องโตเกียวกันนะ นี่ เอาเก็บหลายได้ เพิ่นเฝ้าอยู่ได้
เก็บเลยค่ะ
เก็บเลย เดี๋ยวพี่ชั่งให้ใหม่
ใช่
พี่น้องเอามาชิมก่อน
โตสะออนเด้เนาะ
เป็นยังไง รสชาติไปได้หรือยัง
รสชาติเปรี้ยวหวาน พี่น้อง โอเคแล้ว
ถ้าภาษาตลาดคนขายเพิ่นก็สิว่ามันยังบ่ลืมต้นเพิ่นว่า เจ้าสิไปถามมันลืมส่ำใด ลิ้นจี่เนาะ
พี่น้อง
ฉ่ำๆ เลย ถ้าแช่เย็นนี่แฮ่งแซ่บเนาะ เออหมีเนาะ
เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน
ไปเบิ่งข้างในน่ะ
ไป
รถยังเกี่ยวอยู่นะ อยู่ทางนี้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ผ่าดงอันลิ้นจี่มาเลยพี่น้อง
เอาเลยตามสบาย
พี่น้องเลย สิขอยกเอาต้นเมือไว้อยู่เฮือนเฮา จะเอาไปตั้งไว้อยู่บ้านเด้ต้นนี้
เลือกเอาต้นลูกโตๆ เด้อ
จ้า
ไม่ถึง 2 วันหรอก
เพิ่นอนุญาตให้ยกได้พี่น้อง ถ้ายกได้ ยกไปเลยเพิ่น
ยกได้เอาไปเลย
ยกให้เลย โอ้ย คักขนาด
มื้อแลงนะ ถ้าไอ้ 2 ล้านเข้านะ ค่อยจะเปิดสวน แจกฟรี ปีหน้าค่อยขาย
โอ้
หมายถึงเพิ่นถืกลอตเตอรี่บ่
12 ล้านเข้าเนาะ
12 ล้าน
ทางนี้ขอ 6 ล้านก็พอ
ขายเลยว่าแจกฟรี มันคุ้มอยู่เด้ค่ะเนาะ
ไปๆ เฮาก็ได้เมือซื้อลอตเตอรี่ก่อน
จะได้มาเหมาสวนบ่
จะได้มาเหมา
มาทางนี้นี่
โอเค อึ๊บ
พี่น้องเอ้ย
หลายโพด
เว้าแล้วก็เว้า อยากยกเมือไว้อยู่เซโนเด้ พี่น้องเอ้ย อยากให้น้องเพิ่นได้เบิ่งได้แยงอยู่บ้านเฮาค่ะ บ่แม่นว่าเฮาบ่ได้ซื้อเบี้ยพันธุ์เมือใดพี่น้อง สามีซื้อเบี้ยพันธุ์เมือปลูก แต่ว่าดินเฮานะมันบ่ได้ แม่น ดินเฮามันบ่มีแร่ธาตุ มันแข็งเนาะ มันเลยบ่ใหญ่ มันเลยยังบ่เป็น ก็เลยอ่อนซอนต้นเพิ่นก่อนพี่น้อง ปีใดปีนั้นเนาะ ถ้ามีโอกาสกะพาน้องมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันคัก มันเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของนครพนม
แม่นแล้ว
อยู่บ้านนาโดนพี่น้อง นาโดนขามเฒ่าเนาะ จะขึ้นชื่อเรื่องลิ้นจี่ นพ1 เนาะ
โดย
ตอนนี้ก็เริ่มสายมาแล้วพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนๆ มื้อนี้ค่ะ เจ้าของสวนเพิ่นว่าค่ะ ตอนแลงๆ มาเลาะมันสิเย็น เพิ่นว่ามันสิบ่ฮ้อนแฮงเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ละสวนที่เราผ่านมานะพี่น้อง เพิ่นก็เก็บลงมา แล้วเพิ่นก็มัดใต้ต้นเลย แล้วก็เอาไปส่งหรือว่าเอาไปขายเนาะ ในตลาดนัดเนาะ
แม่น
บัดนี้สาวมีก็ สิพากันกลับแล้วพี่น้อง เมื่อกี้น้องโหน่งกับน้องโตเกียวก็พากันเก็บ แล้วก็ให้เพิ่นมัดให้สดๆ จากต้นเลยพี่น้อง
โดย
อากาศฮ้อนแฮงพี่น้อง บัดนี้เฮากะสิเมือแล้วพี่น้อง ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวมีกะพาน้องมาทัวร์สวนลิ้นจี่พี่น้องเอ้ย ไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวมีลาไปก่อนพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวมีแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย